เออ คุณตะวันจะทำอะไรคะ
เธอชอบฉันไม่ใช่เหรอ
คุณตะวันรู้ได้ไงอะคะว่าฉันชอบคุณอะ
ไม่ต้องอายหรอกเรื่องแบบนี้มันเรื่องธรรมดา ถ้าเธอชอบฉันงั้นเรามาเป็นแฟนกันนะ
ค่ะ
เฮ้ย เรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นเมื่อสามเดือนก่อน ไม่น่าเชื่อเลย ว่าเด็กฝึกงานอย่างฉัน จะทำเรื่องแบบนี้กับคุณตะวัน เจ้าของร้านที่ฉันไปฝึกงานด้วย
ขอบคุณนะคะ เชอรี่ขอโทษนะคะที่ทำน้ำหกใส่คุณตะวันนะคะ ขอโทษนะคะ
ตะวัน
แพลว นี่คุณมาได้ไงน่ะ
เพราะแบบนี้ใช่ไหมช่วงหลังๆคุณถึงไม่ให้ฉันมาหาที่บ้านอ่ะ
เออคุณแพลวคะคุณแพลวฟังเชอรี่อธิบายก่อนนะคะ
ฉันไม่ฟังเธอเองก็เหมือนกันเป็นแค่เด็กฝึกงานไม่ใช่เหรอแล้วนี่อะไรเขามาฝึกงานถึงบนเตียงเลยเหรอฮะ
คุณแพลวใจเย็นก่อนนะคะ คุณแพลวคะคือว่า
คือว่าอะไร เธอเลิกตอแหลได้แล้วทำเป็นเด็กใส่ซื่อ ที่แท้อะเธอก็รอแย่งตะวันจากฉันอยู่แล้วนี่อย่าคิดนะว่าเมื่อวานฉันไม่เห็นว่าเธอทำอะไรกันสองคนในร้านอะเมื่อวานฉันเห็นหมดแล้ว
เออคุณแพลวคะ คุณแพลวฟังเชอรี่อธิบายก่อนนะคะเชอรี่อธิบายได้ค่ะ คือมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณแพลวคิดเลยค่ะคือเมื่อวานอะน้ำน้ำมันหกใส่คุณตะวันนะคะแล้วก็ฉันก็เลยเอา
โอ๊ย
คุณอะเลิกตอแหลได้แล้ว
ตะวันนี่คุณด่าฉันเหรอคุณปกป้องไอ้เด็กฝึกงานได้เหรอ คุณมันเลวมาก คุณแกล้งทำเป็นรักฉันสุดท้ายอ่ะคุณก็แอบไปมีอะไรกับไอ้เด็กนี่อ่ะ
หยุด ผมถามจริงๆเหอะ คุณไม่ละอายใจบ้างเหรอ เรื่องวันนี้มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าคุณไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อน
ที่คุณหมายความว่ายังไงอ่ะ
คุณนี่เก่งจริงๆเลยนะที่หลอกคนอย่างผมได้ แล้วผมก็ดันโง่ไปเชื่อคุณซะด้วยจริงๆแล้วคุณกับพี่พิมพ์พี่สาวของผมคบกันใช่ไหม
ฮะ ที่คุณจะบ้าเหรอฉันจะไปคบกับพี่พิมพ์พี่สาวของคุณได้ยังไง ประสาท คุณอย่ามาโยนความผิดให้ฉันเลยคุณนั่นแหละที่นอกใจฉันอะ
แพลว คุณฟังผมดีๆนะ วันนั้นที่เราไปกินข้าวกันแล้วคุณกลับกับไอ้ผู้ชายคนนั้นตอนแรก ผมก็คิดว่าคุณกับมันเป็นกิ๊กกันซะอีกผมก็เข้าใจนะว่าผมดูแลคุณไม่ดี <laughs> แต่แจ็คพอตแตกผมตามกลับไปง้อคุณที่บ้านแล้วผมก็เลยได้เห็นทุกอย่างกับตาผมเอง
ขอบคุณนะคะพี่ห้าแพลวขอตัวเข้าบ้านก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิ พี่อุตส่าห์มาส่งแพลวอ่ะ แพลวไม่คิดจะชวนพี่เข้าไปนั่งดื่มอะไรในบ้านมา
พี่ห้า พี่อย่าทำแบบนี้นะ พี่ก็รู้นี่ว่าแพลวมีแฟนแล้วอ่ะเลิกยุ่งกับแพลวสักทีเหอะ
มีแฟนแล้วก็เลิกกันได้นี่ แพลวยังไม่ได้แต่งงานกับมันซะหน่อย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
แล้วนี่ใครอ่ะ พี่สาวคุณเหรอแพลว
ฉันเป็นใครอ่ะแกไม่ต้องรู้หรอก ทีหลังอย่ามาทำตัวลุ่มล่ามกับแพลวอีกเข้าใจไหม
โอเค แล้วเจอกันนะแพลว
เฮ้ย นั่นพี่พิมพ์นี่มาอยู่ที่นี่ได้ไงอะ
พี่พิมพ์มาถึงนานแล้วเหรอคะ
ใช่ พี่ก็ออกมาตั้งแต่ตอนที่แพลวอะออกไปกินข้าวกับไอตะวันนั่นแหละ
อ๋อแพลก็ว่าแล้ววันนี้มีคนส่งของโทรหาตะวันบอกว่าไม่มีใครอยู่ร้าน ที่แท้อะพี่พิมพ์ก็มารอแพลอยู่ที่บ้านนี่เอง
ก็ใช่นะสิพี่เห็นที่ร้านไม่เห็นมีคนเลยพี่ก็เลยปิดร้านเลย แล้วก็รีบมาหาแพลวที่บ้านอ่ะคิดถึงจะแย่ลง
อืมแพลก็คิดถึงพี่พิมพ์เหมือนกันนะ แล้วเข้าบ้านกันเลยค่ะ
เป็นไงล่ะ เห็นชัดทุกมุมแล้วใช่ไหม
ตะวัน ฉันขอโทษ
อืม ไม่เป็นไร
นี่คุณหายโกรธฉันแล้วใช่ไหมคะ
คุณว่าเรื่องแบบนี้ มันรับกันได้เหรอ ที่เห็นแฟนของตัวเองไปมีอะไรกับพี่สาวตัวเอง ผมว่าเราเลิกกันเถอะ
ตะวัน คุณก็รู้นี่ว่าเรื่องฉันกับพี่พิมพ์อ่ะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอ่ะฉันขอโทษนะ ต่อไปอ่ะฉันจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ไม่อ่ะ คุณคิดว่าเรื่องแบบนี้ ให้อภัยกัน แล้วก็ลืมมันไป ก็จบเหรอ เรื่องแบบนี้ มันไม่มีใครเขารับกันได้หรอก
ตะวัน ฉันรักคุณนะ คุณให้โอกาสฉันหน่อยได้ไหม
คุณไม่ได้รักผมหรอกแพลวคุณก็แค่กลัวคนอื่นๆแล้วก็พ่อคุณจะมองคุณไม่ดี ที่คุณเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่าคุณกลัวเสียภาพลักษณ์ของคุณก็แค่นั้นเอง พี่พิมพ์เขาเป็นพี่สาวผม แล้วเขาเป็นคนดี ถ้าคุณรักกับพี่พิมพ์จริงๆ คุณเลิกกับผม แล้วไปเปิดตัวพี่พิมพ์ ผมเข้าใจ แล้วผมจะไม่โกรธด้วย
ตะวัน ฉันขอโทษนะที่ทำให้คุณรักฉันอ่ะฉันผิดเองอ่ะ ที่ไม่ยอมรับความจริง ใช่ ฉันกลัวว่าทุกคนอ่ะเขาจะมองฉันไม่ดีฉันนี่มันเห็นแก่ตัวจริงๆเลยอ่ะคิดถึงแต่ตัวเอง ฉันขอโทษคุณจริงๆนะ
ไม่เป็นไร ผมให้อภัย ผมขอให้คุณมีความสุขกับพี่พิมพ์มากๆนะ
ขอบคุณนะ
เอ้าเซ้งกิจการเหรอ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่ใครคะ
เสียงคุ้นจัง เออนี่ใช่พี่พิมพ์ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่เชอรี่เองนะคะ
อ๋อว่าไงเชอรี่เป็นไงบ้างเรียนจบแล้วหรือยัง
ใช่ค่ะ เชอรี่เรียนจบแล้วค่ะ แล้วตอนนี้เชอรี่ก็อยู่ที่หน้าร้านชาไข่มุกของคุณตะวันนะคะ แล้วเห็นป้ายติดประกาศไว้ว่าเซ้งกิจการเหรอคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะพี่
อ๋อ คือว่าตอนเนี้ยตะวันเขาย้ายไปอยู่ที่อังกฤษแล้วอะจ้ะเขาก็เลยเซ้งร้าน เอ๊ะว่าไปเชอรี่ก็เคยฝึกงานที่นั่นแล้วนี่ แล้วนี่ก็เรียนจบแล้วด้วยใช่ไหม สนใจเซ้งร้านนั้นไหมล่ะเดี๋ยวพี่คิดราคาถูกๆเลย
ค่ะ ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเชอรี่เซ้งร้านนี้ต่อเลยนะคะ
ได้เลยจ้ะ นี่ถ้าตะวันเขารู้นะว่าคนที่มาเซ้งร้านเนี้ยคือเชอรี่เขาคงดีใจมากเลยนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ขอชานมหวานน้อยแก้วหนึ่งครับ